สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้ยายวันก็ต้มน้ำร้อนแล้วนะคะ ยายวันจะลวกหอยแมลงภู่นะคะ แล้วก็นี่ปูเราเนาะ ก็จะเอาแยกออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะล้างปูแล้วก็จะเอาดองเลยนะคะ นี่ปูตัวใหญ่เนาะ ก็หอยนี่ก็ยายวันจะล้างออกนะ แต่ก็มีเปลือกหอยเน่ามาด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นน้ำเค็มนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นน้ำจืด มันเป็นน้ำเค็มนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ถึงขนาดเค็มมากเหมือนบ้านเราเนาะ เดี๋ยวพี่จะล้างหอยสักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ และพี่ว่าพี่จะไม่ต้มนะ พี่จะต้มน้ำร้อนแล้วเอามาเท แล้วก็ลวกเลยนะคะทุกคน ให้แค่หอยอ้าเนาะ ให้แค่หอยอ้า แล้วพี่ก็จะแกะเอาเนื้อหอยนะคะ นะ จะแกะเอาแค่เนื้อหอยแล้วก็เอามาล้างอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะพี่ขี้เกียจขูดไอ้พวกนี้ออกนะ มันไม่ใช่ใช้เวลานิดเดียวนะคะทุกคน และต้องมานั่งขูดไอ้ตัวเล็กนี้ออก พี่ก็ขี้เกียจนะ เดี๋ยวพี่จะต้มน้ำร้อนแล้วก็ล้างหอยอันนี้เอาไว้ในครุนี้เลยนะคะ เอาไว้ในกระแป๋งนี้เลย แล้วก็จะเอาน้ำร้อนมาเทเลยนะคะทุกคนนะ ต้มน้ำร้อนอย่างเยอะเลยนะ ต้องเยอะๆ หน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหอยไม่สุกเนาะ ก็อยากจะให้แค่หอยอ้านะคะ แล้วก็แงะเอาเนื้อออกเนาะ อย่างที่พี่บอกนะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห หอยเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าก็น่าแปลกนะที่เราหาหอยแครงตัวใหญ่ๆ ไม่เจอนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะต้องแยกเอาหอยแครงออกด้วยนะนี่ มือนี้ก็โดนเปลือก โดนหอยแมงภู่บาด <laughs> หอยแมงภู่ อยู่หอยแมงภู่บาดเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวพี่จะเลือกเอาหอยแครงออกก่อนนะคะทุกคน เอาแยกออกต่างหากเนาะ หอยแครงก็ได้มาประมาณสักถ้วยหนึ่งมั้งนะ เดี๋ยวพี่จะหาไอ้ถ้วยน้อยมาใส่นะคะทุกคน แล้วก็แยกออก แล้วก็จะล้างพวกนี้ แล้วก็พอล้างเสร็จแล้วพี่ก็จะรอน้ำร้อนเดือดนะ แล้วพี่จะเอามาเทเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันตอนที่เทน้ำร้อนลงนะคะ ว่าหอยเราจะอ้าไหมนะคะ สรุปแล้วก็คือหอยแครงเหลืออยู่แค่นี้ค่ะทุกคน พี่คิดว่าพี่ติ๊กนะแกเอาทิ้ง เพราะว่าตอนแรกแกบอกว่าแกจะเอา แล้วพอแกเห็นลูกเล็กเนาะ เห็นว่าหอยมันตัวเล็ก แกก็เลยเอาทิ้งค่ะ พี่ก็เลยบอกว่าอย่าเอาทิ้ง แกสงสัยจะห้ามไม่ทัน ก็เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ แต่ว่ายังไงก็เราก็ได้รู้ว่ามันมีหอยแครงอยู่นะคะ แต่เราก็จะดูอีกทีหนึ่งว่าไอ้ เราจะไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าหอยแครงมันอยู่ลึกขนาดไหนนะคะ ทุกคน เนี่ย เดี๋ยวพี่จะลวกดูนะว่ามันตายหรือว่ามันไม่ตายเนาะ เพราะว่ามันมาอยู่ตรงน้ำตื้นนะ คิดว่าเหมือนว่ามันจะตัวหนักอยู่นะ แต่เดี๋ยวพี่จะลวกน้ำให้ดูนะคะ ว่ามันตายหรือไม่ตายเนาะ เดี๋ยวส่วนทางนี้ค่ะนี่ พี่ก็ได้ล้างเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เกือบเต็มคุน้อยเลยนะคะ นี่ เต็มกระแป๋งน้อยเลยเนาะ เดี๋ยวพี่จะเอาน้ำร้อนมาเทดูว่ามันจะได้ผลไหมนะคะ ทุกคน ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ พี่ได้ยินเสียงน้ำเดือดแล้ว ใช่หรือเปล่า อ๋อ ยังไม่เดือดดีค่ะ อ๋อ เดือดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเอาน้ำไปเทเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องไว้ตรงนั้นเนาะ นี่คือกระแป๋งหอยนะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาน้ำมาเทนะ หวังว่ามันจะได้ผลนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเท อุ้ย ทำไมน้ำมันน้อยจังอะ หอยเยอะมากอะ หรือเราจะเอาหอยมาลวกในนี้เลยเนาะ หรือจะเอายังไงอะทุกคน เอาหอยลวกเลยดีกว่ามั้ง เราจะเอาหอยแครงลวกก่อน เอาหอยแครงลวกก่อนเนาะ เดี๋ยวต้องไปเอาไอ้ทัพพีมาก่อน โอ้ย อ้าแล้ว หอยแครงอ้าแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหม FC แต่ตัวเล็กจริงๆแหละ แต่ว่าเนื้อแน่นอยู่ นี่เห็นไหม FC นี่เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดู เดี๋ยวยายวันให้ดูนะนี่ เห็นไหม กล้องอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ค่ะ กล้องก็มองมอง โอ้ย มันไม่ตายค่ะทุกคน ไม่ เฮ้ย ไอ้ที่ไม่เปิดล่ะ นี่ค่ะ เปิดค่ะ เปิดค่ะทุกคน นี่ ไม่ตายค่ะ ไม่ตาย นี่เปิดให้แต่ว่าตัวมันเล็ก แต่เนื้อแน่นมากค่ะ นี่เห็นไหม นี่ตัวน้อยเนี่ย นี่พี่จะให้ดู นี่เนื้อมันนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อมาจากไอ้ตัวนี้นะ โอ้โห เนื้อแน่นอยู่ แต่ถือว่าตัวเล็กค่ะ นะ ถือว่าตัวเล็ก โอ้โห พี่ติ๊กไม่น่าทิ้งเลยอะ แกไม่น่าเอาทิ้งเลย นี่เนื้อเต็มๆเลย ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาหอยแมลงภู่ลงนะทุกคน เพราะน้ำมันไม่ค่อยเดือด เอ้ย น้ำมันน้อยค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาหอยแมลงภู่ลงเลย เฮ้ย ดูซิว่ามันจะใช่ มันร้อนว่ะ ดูน้ำกระเด็นใส่นะ ใส่เข้าไปเลยวัน นี่ โอ้โห ดูซิ ดูซิว่ามันจะอ้าไหม น้ำร้อนสุดๆเลยนะ ดูซิว่ามันจะอ้าให้ไหม โห ยังไม่หมดอ่ะ หอยเยอะกว่า ต้องต้มอีกรอบแล้วนี่ นี่ค่ะ ต้องต้มน้ำอีกรอบนะทุกคน <laughs> ต้องแช่ไว้หน่อยนะ เพราะว่ามันเหมือนกับหอยมันเปลือกหนามากนะทุกคน เนี่ย นี่เหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่งเลย หอยเปลือกมันหนามาก ถ้าอย่างนี้มันจะอ้าให้ยายวันหรือเปล่าวะ แต่โอ้โห น่าเสียดาย พี่ติ๊กไม่น่าทิ้งหอยแครงเลย นี่ นี่ค่ะ หอยแครงค่ะ เดี๋ยวพี่ล้างสะอาดแล้วนะ ล้างกับน้ำกินนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวพี่จะชิมดู อือหือ หอยแครงหวานมาก หวานค่ะ ถึงจะตัวเล็กเนาะ แต่เนื้อมันเต็มเลยนะ เนื้อมันเต็มเต็มฝาเลยนะทุกคน นี่เห็นไหม แต่ตัวมันเล็ก อุ้ย เดี๋ยวไปหาอีก วันนี้เจ้าพ่อของพี่ว่างอยู่ เดี๋ยวพี่จะพาเจ้าพ่อไปค่ะ อุ้ย ได้มาน้อยเหลือเกิน ไม่ทันทำน้ำจิ้มหรอก แต่ว่า รอดทุกตัวค่ะทุกคน นี่ดูตัวน้อยๆ อ่ะ มันก็เต็มฝาของมันนะ แต่มันตัวเล็กเนาะ แต่เราเอามาแล้วพี่ก็ไม่ทิ้งเนาะ พี่ก็จะกินเลย โอ้โห น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ ได้ทำน้ำจิ้มได้นะทุกคน หอยแครงตัวน้อย เอามาแล้วก็ต้องกิน นี่ดูตัวเล็กนี่ มันอ้วนนะ ขนาดมันตัวเล็กนะ เนื้อมันยังเต็มเลย หู เดี๋ยวไปหาอีกเว้ย มันหวานดีดิ เนี่ย เห็นไหม ฝามันไม่เปิด นึกว่าจะเน่า มันไม่เน่านะทุกคน นี่ โอ้ย มันเหมือนหอยแครงบ้านเราเลยอะ่ะ ดูนี่สิ เนี่ย เนื้อมันแน่นๆ ทั้งนั้นเลย อันนี้เนื้อมันหลุดมาแล้ว นี่เนื้อมันอยู่นี่ โอ้โหย หวานค่ะ แม่พี่ติ๊กไม่น่าเอาทิ้งเลยนะ เนี่ยเห็นไหม FC พี่ติ๊กไม่น่าเอาทิ้งเลยอ่ะ เนื้อมันเต็มๆ เลย เดี๋ยวมาดูหอยแมงภู่เราค่ะ พี่ต้องต้มน้ำอีกรอบนะ รู้สึกว่าหอยแมงภู่มันหนาเกิน มันไม่อ้าค่ะ หอยแมงภู่มันไม่อ้าเลย ไหนแกะดูสิ แกะได้ไหม โอ้ย ร้อนว่ะ มันไม่อ้า สงสัยจะต้องต้มน้ำในกระทะอะ ต้องใส่ในกระทะแล้วต้มแล้วมั้งทุกคน เพราะมันไม่อ้าเลย เอามาลวกแบบนี้มันไม่อ้าให้ค่ะ นี่ โอ้ นี่อันนี้อ้าอยู่ โอ้ย มันร้อน มันอ้าแต่มันอ้าไม่ดีค่ะทุกคน นี่ เนื้อมัน เราต้องต้มน้ำค่ะ มันอ้าไม่ดีอ่ะ ไหนชิมสิ ไป โอ้โห หวานเจี๊ยบ ได้จากน้ำมาสดๆ อย่างนี้ก็หวานนะดิ โอ้โห ไม่อ้าเลยทุกคน แกะไม่ได้หรอก พี่จะต้องต้มใส่กระทะแล้ว ต้องใส่กระทะค่ะ มันไม่อ้าให้เลย เดี๋ยวเอากระทะมาค่ะทุกคน พี่จะเอากระทะ ต้องใส่ในกระทะเลย แล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาใบสะระแหน่มาใส่ด้วยค่ะ สะระแหน่อยู่หลังสวนค่ะ เยอะแยะมากมายเนาะ เราใส่สะระแหน่ลงไป แล้วเราเอาตัวนี้ลงก่อน ตัวที่ยังไม่ลวกลงก่อน เดี๋ยวเราเอาไปตั้งหม้อไฟเลยค่ะ เพราะว่าเราต้มน้ำมาลวกแล้วมันไม่ลวกนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเทน้ำร้อนตรงนี้เลย เพราะมันจะได้ฆ่าไอ้พวกนี้ พวกหญ้านี่ นี่ เทน้ำร้อนลงเลย เทออกเลย มันไม่ร้อนพอสิ เพราะเปลือกมันหนามากอะ่ะ เพราะเราไม่ได้แกะไอ้ตัวนี้ออกด้วยนะทุกคน เราไม่ได้แงะไอ้ตัวนี้ออกด้วยไง มันก็เลยหนา เดี๋ยวเราเอาไปลงหม้อเลย ไม่ว่าเราจะทำสองรอบไหม เพราะมันเยอะเกินอ่ะ เราว่าทำสองรอบดีกว่าค่ะ นะ กระทะมันน้อยค่ะ นี่ เต็มๆ เลยนะ มันอ้าไปมันก็จะล้นกระทะนะวัน โอ้โหย ต้องทำสามรอบแล้ว นี่เวลามันอ้าเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะล้นกระทะ โอ้ย น้ำเต็มเลย โอ้ย เอาออกไม่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มใหม่ ในเมื่อมันไม่อ้าค่ะทุกคน เพราะว่าน้ำร้อนมันร้อนไม่พอ พี่ก็เลยเอามาตั้งไฟเลยค่ะ นี่ นี่สงสัยจะต้องทำสองรอบหรือไม่ก็สามรอบนะคะ เพราะว่าหอยเยอะมากนี่ กลัวมันอ้าไปมันจะเต็มกระทะเนาะ แล้วพี่ก็จะอะไรนะ จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนเนี่ย จะเอาข้างบนลงไม่ได้เนาะ เพราะว่าถ้ามันอ้ามันก็จะเต็ม เดี๋ยวพี่จะต้องทำอีกรอบหนึ่งค่ะนี่ เดี๋ยวคอยดูว่าเนื้อของมันจะเป็นยังไงนะทุกคน นี่ค่ะ <laughs> สรุปว่านึกว่าตัวเองฉลาด แต่ก็ไม่ฉลาดเนาะ นึกว่าใส่แล้วมันจะอ้า มันไม่ได้อ้าให้เลย เพราะมันร้อนไม่พอนั่นเอง มันต้องต้มแบบนี้เนาะ มันถึงจะร้อนนะ พี่เปิดไฟแรงสุดๆ เลยนะ เบอร์ 9 เลยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่พี่ต้มเสร็จนะคะทุกคนนะ ค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ลวกหอยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ โอ้ ใช้เวลานานเหมือนกันนะ เพราะมันไม่ได้อ้าเร็วเหมือนหอยที่เราซื้อนะคะทุกคน เพราะว่าหอยที่เราซื้อมันจะสะอาดเนาะ มันไม่ได้มีไอ้ตัวนี้นะที่เกาะอยู่นะ มันก็เลยทำให้เปลือกบางนะ แต่ไอ้หอยนี่ที่เราไปหามาจากน้ำนี่มันมีลูกติดอยู่อย่างนี้ มันก็เลยทำให้ความร้อนอะมันไม่เข้านะคะ มันก็เลยช้านะ ตอนนี้พี่ก็จะแงะเอาแต่เนื้อนะคะทุกคน เอาเนื้อแล้วก็เอาไปล้างใหม่นะคะ เพราะว่าพี่ยังไม่ได้ล้างดีเนาะ นี่ก็อวบๆ เลยค่ะนะ แล้วเรามาแกะกันนะคะทุกคน เพราะว่าใช้เวลานานมากนะ กว่าจะอ้าให้ แต่หอยนี่ดูค่ะ ต้มนานเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่หดนะ มันก็อวบอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปล้างก่อน แล้วก็มาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูในนี้เนาะ ให้ดูในนี้หน่อยหนึ่งนะทุกคน นี่เห็นไหม เห็นไหม FC นี่ ก็พี่ก็จะใส่ใบสะระแหน่ไปด้วยเนาะ มันจะได้หอมในบ้านนะ พอเวลาเราต้มมันจะได้หอม มันจะได้ไม่ เผื่อมีบางตัวมันเน่าเนาะ มันก็จะได้ไม่เหม็นในบ้านนะ อันนี้ไม่อ้าเลย เหมือนจะเน่าหรือเปล่าไม่รู้ เราก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องแงะดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตอนที่พี่แงะก่อนนะคะว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนนะทุกคนนะ ค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ก็แกะหอยแมลงภู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ก็มีทั้งกินได้แล้วก็กินไม่ได้เนาะ พี่ก็เลยเอาไอ้ที่กินได้นี่มานะคะ แล้วก็ต้องเลือกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะมาล้างกับน้ำร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าแกะออกมาจากเปลือกของหอยนี่มันก็ไม่สะอาดเนาะ เดี๋ยวพี่จะมาล้างกับน้ำร้อนอีก และพี่จะบอกว่าไอ้ที่พี่เอาทิ้งเยอะมากนี่ก็มันจะเป็นตัวแบบนี้นะคะนี่ พี่เอามาให้ดู มันผอมค่ะนะ พอแงะออกมาแล้วมันผอม พี่ก็เลยเอาทิ้งค่ะ และเปลือกนี่เต็มกระคุเลยนะ เปลือกเต็มกระคุ แต่ว่าหอยนี่ไม่อ้วนค่ะ พี่ก็เลยทิ้งเนาะ นี่พี่ก็จะเอามาล้างแล้วก็จะเลือกเอาแต่ไอ้ตัวแบบนี้นะคะ นี่ตัวแบบนี้เราถึงจะกินได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวผอมๆ อย่างนี้นะนี่ มันขมค่ะทุกคน เนี่ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงขมนะ ไหนชิมดูอีกทีดิ มันจะออกขมๆ นะคะ แล้วมันก็จะมีหินอยู่นี่ เห็นไหม FC มันออกขมๆ แล้วมันก็จะมีหินเนี่ย มันจะมีมุกนะคะ ตัวผอมๆ นะเนี่ย มุกแบบนี้นะคะนี่ พอเราเคี้ยวเข้าไปแล้วมันก็จะไปโดนมุกนี่ค่ะ มันก็เหมือนเราโดนหินค่ะนี่ นี่คือมุกของหอยแมลงภู่นะ นี่ค่ะ มันจะเป็นหินเล็กๆ อย่างนี้เนาะ เวลาเราเคี้ยวไปนี่พอมาโดนอันนี้แล้วก็โหรีบคายทิ้งเลยนะ นี่คือจากตัวเล็กๆ อย่างนี้นะคะ ทุกคน เราก็ทิ้งเลยนะ พี่จะเลือกเอาแต่ตัวสีเหลืองนะคะ หรือสีส้มแบบนี้นะ สีส้มแบบนี้คือมันจะไม่มีมุกนะคะ หรือว่ามันมีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวพี่จะต้องเลือกเอาแล้วก็ต้องมาแงะเอาขนออก แต่ถ้าแงะเอาขนนี้ออกตอนนี้ก็ไม่ได้เนาะ มันก็จะเละ เดี๋ยวเราจะต้องมาแงะตอนที่เรากินกันนะ เราถึงจะมาแงะออกนะคะ หรือก็เอาขนออกนะ เดี๋ยวพี่จะคอยดูอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเอาตัดออกตอนนี้นี่ กลัวมันจะช้ำนะ พี่จะเลือกเอาแต่ตัวสีส้มแล้วก็สีขาวอ้วนๆ แบบนี้นะคะ ส่วนไอ้น้อยๆ ที่ได้เอามาแล้วนี่ พี่จะเอาทิ้งค่ะนะ เพราะว่ามันขม นี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านะ ว่าทำไมมันถึงขมนะ เคี้ยวแล้วมันขม พวกนี้มันจะหวานนะคะ ตัวส้มๆ อย่างเงี้ย ขาวๆ อย่างเงี้ยมันจะหวานเนี่ย ตัวใหญ่ๆ นะมันจะหวาน เดี๋ยวเราจะต้อง เห็นไหม FC มันจะมีหินมาด้วยนะ ไม่สะอาดนะ ต้องมาล้างอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวหันกล้องมาทางพี่ดีกว่าเนาะ ค่ะ ตอนนี้พี่ก็หันกล้องมาหาพี่แล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ หอยเนาะ เดี๋ยวพี่จะเลือกเอา แล้วก็จะแงะเอาไอ้นี่ออกเลยนะ เอาขนมันออกเลยนะคะ ทุกคน เก็บมาได้เต็มกระคุ แต่ก็ยังว่าแหละเนาะ เหมือนเราซื้อเขาอะ หอยบางตัวก็กินไม่ได้นะ ที่ซื้อเขาเนาะทุกคน อันนี้พี่ก็จะมาเลือกเอาตัวสีเขียวๆ เนี่ย ตัวน้อยๆ อย่างนี้นะ ทำไมต้องมาเดินตัดกล้องด้วย นี่ค่ะ จะเลือกเอาตัวน้อยๆ แบบนี้ มันผอมเกิน มันขมนะ จะเอาแต่สีเหลืองๆ จะเอาแต่ส้มๆ แบบนี้เนาะ ส้มๆ แบบนี้มันหวานอยู่ นี่ ต้องล้าง ล้างให้ดีๆ เดี๋ยวมันจะมีดินอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งแช่ไว้เมื่อวานเนาะ เราไม่ได้แช่นาน แต่ที่ตามร้านเขานะ เวลาเราซื้อมานะ มันก็จะหวานหมดเลยนะ ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรก่อนนะ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่อันนี้คือเราเอามาจากน้ำเลยนะคะ แล้วก็มาแช่คืนหนึ่งเนาะ แล้วพอเราเอามาต้มกินเนี่ยมันก็ขมเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันขมเพราะอะไรนะ แต่ไอตัวใหญ่ๆ นี่ไม่ขมนะทุกคน แต่ไอตัวน้อยๆ นี่มันจะขม ขมขี้มันหรือเปล่าวะ นะ เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ นะคะ โอเคค่ะ FC สรุปแล้วก็คือได้ถ้วยหนึ่งนะคะ นี่ถ้วยนี้เต็มๆ นะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดู ก็กินได้แต่เฉพาะตัวที่เป็นสีส้มนะ แล้วก็ทิ้งไปเยอะเลย เพราะว่ามันตัวที่เป็นสีเขียวๆ อย่างนี้นะคะ นี่ทุกคนนี่เห็นไหม เขียวๆ เนี่ย มันกินไม่ได้ค่ะ มันขม มันเหมือนเป็นพิษอะนะ แล้วมันก็ผอม ผอมมากอะ ไอตัวที่ผอมๆ นั่นอะ มันขมอะ นี่ เราก็จะเอาแต่ตัวที่เรากินได้คือตัวที่ส้มๆ เนาะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้ก็ขอจบกับหอย คลิปของหอยเนาะ ได้เอามาทำกินแล้ว ส่วนหอยแครงนี่หวานมากเลย หอยแครงนี่รอดทุกตัวนะ แล้วก็อ้วนทุกตัวนะทุกคน หอยแครงนี่อ้วนทุกตัวเลย แต่หอยแมลงภู่นี่ทิ้งไปครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่าไอตัวผอมๆ นะมันขม พี่ก็เลยทิ้งค่ะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย